สถานะของสารนะคะ สถานะของสารมันก็จะมีด้วยกัน 3 สถานะนะคะ ก็คือของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนะคะ ซึ่งของแข็งนะคะก็จะมีมวลต้องการที่อยู่แล้วก็สามารถสัมผัสได้นะคะ แต่รูปร่างเนี่ยจะคงที่นะคะ เปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ยากนะคะ เช่นพวกก้อนหินนะคะ กล่องใส่ของโต๊ะเก้าอี้นะคะ หรือว่าพวกน้ำแข็งนะคะ ถ้าเป็นของเหลวนะคะ ของเหลวก็มีสมบัติพื้นฐานเหมือนของแข็งนะคะ คือมีมวลต้องการที่อยู่และสามารถสัมผัสได้นะคะ แต่รูปร่างเนี่ยมันจะไม่แน่นอนค่ะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุนะคะ แล้วก็จะมีระดับผิวหน้าของของเหลวเนี่ยอยู่ในแนวระนาบเสมอนะคะ เช่นพวกน้ำดื่ม น้ำมันพืช น้ำอัดลม แอลกอฮอล์ ปรอทนะคะ ที่จะเป็นของเหลวค่ะ อันนี้ข้อสอบจะออกนะคะ เรื่องปรอทว่ามันเป็นของเหลวหรือของแข็งนะคะ ต้องตอบว่าเป็นของเหลวค่ะ แก๊สนะคะ ก็คือมีมวลต้องการที่อยู่และสามารถสัมผัสได้นะคะ แต่เรื่องรูปร่างเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุเลยนะคะ เพราะว่าอนุภาคของมันเนี่ยฟุ้งกระจายค่ะ เคลื่อนที่ได้อย่างอิสระนะคะ ตัวอย่างก็เช่นอากาศ แก๊สหุงต้ม ไอน้ำ ควันหมอก ลมหายใจของเรานะคะ ซึ่งในเรื่องสถานะของสารนะคะ ที่เขาจะออกสอบกันเยอะก็คือเรื่องอนุภาคนะคะ ถ้าเป็นแก๊สก็จะอนุภาคที่แบบฟุ้งกระจายนะคะ ถ้าเป็นของเหลวอนุภาคก็จะจับตัวกันอย่างรวมๆรวมๆนะคะ แต่ถ้าเป็นของแข็งเนี่ยอนุภาคก็จะจับตัวกันแน่นเลยค่ะ นะคะ ดูได้อย่างภาพนี้นะคะ ที่จะดูเรื่องอนุภาคของสารนะคะ ของแข็งก็เกาะตัวกันแน่นใช่ไหมของเหลวก็แยกอยู่ห่างๆ แต่ถ้าเป็นแก๊สก็จะฟุ้งกระจายค่ะ